ฮัลโหล ไฮไฮ ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ ตอนนี้เราก็มีกลุ่มไลน์แล้วเพื่อนสามารถสแกนเข้ามาได้เลยที่มุมขวาบนของคลิปนะคะ เข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารด้วยกันนะทุกคน อ่า วันนี้วันศุกร์นะคะ เป็นวัน Black Friday ใน Equestria นะคะ ก็มีโพนี่และร้านค้ารวมถึงของตกแต่งมาลดราคาให้ทุกคนได้เข้าไปช็อปกันนะคะทุกคนเออ ก่อนที่เราจะไปดูของในร้านค้านะคะ ขอดูอีเวนต์นี้แป๊บหนึ่ง โอเค อันดับเราตกลงมาอีกแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ต้องไปสู้อีกละวันเนี้ย สู้แบบต้องเล่นหลายตาเลย แล้วก็นี่ไงทอสซองนะคะ ที่เพื่อนๆต่อสู้มาอาทิตย์ที่แล้ว ก็มาเป็นผู้ช่วยในอีเวนต์มินิเกมท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ รางวัลเป็นตัวอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ของเราอ่ะมีแล้วแน่นอน มันเลยขึ้นเป็นเพชรสิบสองเม็ดนั่นเอง ก็ไม่เล่นนะคะรอบ อ่า ตอนนี้เรามีเพชรทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เม็ด ไม่รู้ว่าจะซื้อตัวละครได้กี่ตัว แต่อีเวนต์ทวายไลท์ยอดนักสืบของเรานะคะ เราผ่านขั้นที่หกเรียบร้อยแล้วไปช่วงบ่ายโมงนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ขั้นที่เจ็ดแล้วด้วยพลัง หกสิบห้า นะคะ อุปกรณ์ฮีโร่ของเรา เดี๋ยวขออัพเพิ่มสักหน่อยเป็น หกสิบหก แล้วนะคะ ผู้ช่วยไม่มีเลยสรุปผู้ช่วยตัวราคา แปดร้อย เราจะไม่ซื้อนะคะ เพราะว่า Black Friday มาแล้วมันถึงเวลาที่เราจะต้องไปซื้อตัวละครกันนะ เราเล็งไว้ตัวหนึ่งนะคะ ที่จะต้องซื้อเพราะว่าคิดไว้แล้วว่ามันคุ้มที่สุดถ้าเราซื้อตัวนี้ ไปดูกันว่ามันคุ้มยังไง ก่อนที่จะไปดูอีกรอบหนึ่ง เราจะมาต้อนรับดาวนี่เบิร์นกันก่อนนะคะ อุ้ย เฮ้ย เรานึกว่าน้องจะนั่งบอลลูนมา น้องมีบ้านเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ ได้บ้านอีกหลังนึง มามาดาวนี่เบิร์น มาอยู่บ้าน ฮะ เป็นบ้านแบบนี้เหมือนกันเลยอ่ะ นี่ไม่มีที่วางด้วย เออ แป๊บหนึ่งขอทำการจัดรูปแบบพื้นที่แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ใช้พื้นที่เท่าไหร่อ่ะ สามคูณสาม อ่า สามคูณสาม มาอยู่ด้วยกันไป แล้วก็ เอ๊ะ อันนี้ก็ขยับมานี่ โอเค แล้วก็เอาตัวนี้เข้ามา บ้านดาวนี่เบิร์น ก็ใส่ลงไปนะคะ ขยับมานี่นิดนึงก็ได้ เราจะได้มีถนนนะคะ ว่าวาง อืม ดีหรือเปล่า โอเค วางตรงนี้แหละ อ่า ใช้เวลาสามชั่วโมงนะคะ โอ้ นึกว่าน้องจะอยู่บ้านหลังเดียวกัน อยู่คนละหลังนี่เอง โอเค ก็รอไปสามชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บข้าวเก็บของในเมืองก่อนนะทุกคน เผื่อได้เพชรเพิ่มไปช็อป ตอนนี้มี สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ใช่ไหม ได้สักห้าร้อยเม็ดไหมนะ มาดูกัน โอ้ เพชรเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เหมือนเดิมนะคะ เออ เควสกลุ่มเสร็จแล้ว เผื่อได้ เผื่อได้เพชรเพิ่ม ไม่ได้ ไปจ้ะ ไม่เป็นไร เจ็ดสิบแปด ขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีกยี่สิบสอง ถ้าเราไปเก็บในฟาร์มสัตว์มันจะถึงไหมอะ นี่ แปดสิบแล้วทุกคน ขาดอีกยี่สิบนะคะ เก็บจากสัตว์สิ แปดสิบสาม แปดหก นี่ แปดเก้า เก้าเอ็ด เก้าสิบสี่นะคะ ขาดอีกหกเม็ดละ ขาดอีกหกเม็ด เราจะไปหาจากไหนเนี่ย ลองมาที่แคนเทอลอตนะคะ เผื่อได้ เก้าสิบสี่ ขาดอีกหกเหมือนเดิม อาณาจักรคริสตัลก็ไม่มี ไม่เป็นไรขาดหกเม็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาช็อปกันเลยดีกว่า นี่ตัวละครที่มาลดราคานะคะ กัปตันแครงกี้นะคะ ลดเยอะมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บิสซี่สีม่วงเทา เหลือ สองร้อยยี่สิบห้า อยากได้มาก แล้วก็ตัวนี้ยิ่งอยากได้นะคะ เหลือ ห้าร้อย แต่ว่าเพชรไม่พอ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บิสซี่แผงคอผิว สี่ร้อยสามสิบห้า บิสซี่มาลดราคาเยอะหลายตัวเลยอะ สามตัวละ บิสซี่สีลาเวนเดอร์นะคะ อีกตัวหนึ่ง อืม ของตกแต่งก็ไม่มีอะไรน่าสนใจ อันนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หู ชาวทีมบัคทูสุดเก๋นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเราควรซื้อตัวที่ราคาไม่เกิน สองร้อย เพชรเท่านั้น เพราะมีเพชรแค่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ เม็ด เราจะไม่ซื้ออะไรที่เกิน สามร้อย นะคะ นี่ตัวนี้โคโคนัทครีม เราจะซื้อตัวนี้ทุกคน เพราะว่าอะไร เดี๋ยวจะไปกดดูในคอลเลกชันนะคะ แฟนพันธุ์แท้เรนโบว์แดช คือตัวธรรมดามากนะ แต่ราคาโคตรแรง อุ้ย ตัวนี้เหลือ ร้อยแปดสิบ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าซื้อเหมือนกันแต่ ตัวนี้ก็อยากซื้อเชอร์รี่จูบิลี่นะคะ สองร้อยแปดสิบ อันนี้มันเกิน สองร้อย อ่ะ ก็แพงอีก โพนี่วิวก็มีประมาณนี้ของเรา แล้วก็ไล่แอปเปิลนะคะ ชาวไร่ฮูฟิลก็คือเหลือ ร้อยห้าสิบ เพชร ถูกมาก ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรนโบว์เท้าก็อยากได้ แต่ราคาแรงอ่ะทุกคน ห้าร้อย ไม่พอนะคะ ฮูทาวไม่มีแคนเทลอต แคนเทลอตมีพิงกี้พายเจ้าหญิงโกลาหลนะคะ ก็แพงเกินอีก ราคามันสูงอะ ตอนนี้เราเพชรแบบคนจนนะคะ คริสตัลเอ็มพายไม่มี นี่ทุกคนโคโคนัทครีมมันอยู่ในคอลเลกชันนี้ ลูกม้าสามตัวกับวินดิโก้ ถ้าเราซื้อโคโคนัทครีมหนึ่งตัวนะคะ เราจะได้แอคคอร์ดมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว เท่ากับเสียหนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ได้ตัวละครสองตัว และยังไม่พอ โคโคนัทครีมยังอยู่ที่คลั่งถั่วนะคะ อยู่เซตนี้ และเราจะได้เพชรกลับมาอีกแปดสิบเม็ด เท่ากับว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเพชรของเราจะได้เพชรกลับคืนแปดสิบ ก็เท่ากับเราเสียเพชรไปแค่หกสิบ เสียเพชรหกสิบเม็ด แต่ได้ตัวละครถึงสองตัว คุ้มมากนะคะ ไปซื้อก่อนเลยดีกว่า เราจะได้รู้ว่าพอเพชรมันเหลือ เราจะไปซื้ออะไรต่อได้อีก มา เราจะซื้อโคโคนัทครีมกัน โคโคนัทครีมพร้อมที่จะอยู่โพนี่วิลแล้วนะคะ ไป เอ้า บ้านอยู่ใกล้ๆนี่เอง มาต้อนรับน้องกันเลย นี่ โคโคนัทครีมนะคะ อยู่ที่บ้านฟางหลังนี้ เพื่อนซี้เก่าแก่ของทูราลูล่า แต่แล้วก็เกิดทะเลาะกันครั้งใหญ่ขึ้นมา ทว่าหลังจากฟังคำแนะนำดีๆจากทไวไลท์ มิตรภาพของพวกเขาก็แน่นแฟ้นกว่าที่เคย นี่ แล้วน้องก็ทำให้เราได้รับ Discord รับเพชรก่อนดีกว่า นี่ อยู่ที่เซตนี้นะคะ ข้างถั่วได้แล้ว ก็รับเพชรมาแปดสิบเม็ด ชิง ได้เพชรแปดสิบเสร็จ ก็มีเพชรทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสี่ เม็ดแล้วตอนนี้ เราก็รับแอคคอร์ดอีกหนึ่งตัวนะคะ รับไป นี่ได้แอคคอร์ด ทีนี้เราก็จะพาแอคคอร์ดไปลงบ้าน อ๋อ อยู่ที่นี่นะคะ นี่ อ้าว กดไม่ลง ได้แล้ว โดดลงมาแล้วนะคะ แอคคอร์ดของเรา เฮ้ย แอคคอร์ดมีในคอลเลกชันด้วย อยู่ในคอลเลกชันอะไรเนี่ย โจรใจกล้า โจรใจกล้าก็ได้สมาชิกมาเพิ่มเป็น สาม ตัวแล้วนะคะ นี่ไงมีพิงกี้พายเจ้าหญิงโกลาหลมาลดราคาแต่มันแพงนะคะ เพชรไม่พอ ซื้อไม่ได้ก็อดไปนะคะ พิงกี้พาย เราไม่ได้ซื้อน้องอีกแล้ว นี่ แอคคอร์ดนะคะ แอคคอร์ด เป็นขั้วตรงข้ามกับ Discord ในทุกแง่มุม น่าเสียดายที่นั่นรวมถึงการไม่พยายามควบคุมจิตใจโพนี่ทุกตัวในอีเควสเทรียด้วย อ่ะ ตัวละครเราก็มีเท่าไหร่ตัวแล้วเนี่ยตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก ตัวแล้วนะคะ ทีนี้มีเพชร สี่ร้อยสามสิบสี่ เม็ด เราจะไปช็อปอะไรอีกดี ดูในคอลเลกชันนี่แหละ คอลเลกชันอื่นมันครบแล้วใช่ปะ เนี่ยตัวที่เราอยากได้อีกตัวหนึ่งก็คือ เชอร์รี่จูบิลี่ เพราะว่าเราอะไม่มีกรอบหายากอันเนี้ยที่มันเป็นกรอบ สี่สิบ อยากได้นะคะ แต่ว่าตัวละครมันต้องซื้อเซตนี้ให้ครบไง แต่เรา แต่ว่าเรามีแค่สองตัวนะคะ ก็เลยคิดว่าซื้อดีไหม สองร้อยแปดสิบ แต่ตัวที่มันลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในไร่แอปเปิลน่ะ มันลดเยอะไงประเด็น ก็เลยอยากซื้อ แล้วก็อยากซื้อบิซซี่ด้วย มันก็จะใช้เพชรร้อยห้าสิบ แล้วก็บิซซี่มันเท่าไหร่นะ สองร้อยยี่สิบห้า เนี่ย บิซซี่สีลาเวนเดอร์กับ บิซซี่สีม่วงเทา หรือว่ายังไม่ซื้อ เราเก็บเพชรไปต่อดีไหมนะ กัปตันแคนกี้ก็ร้อยยี่สิบเองอะทุกคน หรือว่าเราจะซื้อกัปตันแคนกี้ ส่วนบิซซี่ก็เก็บไว้ก่อน <laughs> ฮือฮือ เนี่ยตัวนี้เนี่ย Underbound ไม่ได้ซื้อเลยนะคะ แปดร้อยเม็ด แล้วก็ตัวละครผู้ช่วยไม่ลดราคาด้วย นึกว่ามันจะมาลดช่วงท้ายๆของอีเวนต์นะคะ แต่ก็ไม่ลด ร้านค้าก็อยากได้อะ มีสองร้านที่โพนี่วิว ไร่แอปเปิลไม่มี เอาเป็นว่าเราไปซื้อตัวละครที่ไร่แอปเปิลดีกว่า นี่เราจะซื้อตัวนี้นะคะ ชาวไร่ฮูฟิล เพราะว่าลดเยอะมาก ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปซื้อกัน ร้อยห้าสิบ ลุย อ้าว มีแต่คนอยู่บ้านใกล้ๆนะเนี่ย อ่า ต้อนรับไป อีกหนึ่งตัว เหลือเพชร สองร้อยแปดสิบสี่ เม็ดแล้วนะคะ นี่ชาวไร่หูฟิลไม่อยู่ในคอลเลกชันอะไรเลยนะคะ แต่เอามา เขาเชี่ยวชาญการปลูกฟักทองในปริมาณที่ใช้สำหรับเป็นกระสุนเครื่องยิงเป็นอย่างดี ชาวไร่ฮูฟิลเรามีกี่ตัวละ มีสี่ตัวแล้วนะคะ ฝั่งนี้ล่ะ มีกี่ตัว ฝั่งนี้มีห้าตัวนะคะ ประชากรยังไม่เท่ากัน ยังเกิดความไม่เท่าเทียมอยู่ แต่ว่าฝั่งนั้นยังไม่มีมาขายนะคะ ตอนนี้มีนักพืชสวนฮูฟิลอีกตัวมาขาย แต่เพชรเราไม่พอแล้ว เราก็จะมาดูที่โพนี่วิวต่อ เราสามารถซื้อบิซซี่ได้อีกหนึ่งตัวทุกคน แต่จะเอาสีม่วงเทาหรือสีลาเวนเดอร์ดี หรือแคลงกี้ แคลงกี้ร้อยยี่สิบเอง เราว่าเราซื้อตัวที่ราคาถูกดีกว่า เราจะได้มีเพชรเหลือนะคะ ซื้อแคงกี้ดีกว่า ราคา ร้อยยี่สิบ มา กัปตันแคงกี้ ไปจ้า ทำไมทุกคนบ้านใกล้กันหมดเลย นึกว่าจะได้นั่งดูบอลลูนยาวๆนะคะ ไม่เลย โอเค ต้อนรับ กัปตันแคงกี้ ชีสแซนด์วิชผอมมากเลยอะ โห อยู่บ้านนี้อีกแล้ว บ้านปาร์ตี้ประชากรคือแน่นมาก มีประชากร สิบสอง ตัวแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ กัปตันแครงกี้นะคะ เราประหลาดใจมากจริงๆ ที่เขามีเรือเป็นของตัวเองด้วย ลาขี่เรือ อยู่บ้านหลังนี้นะ บ้านปาร์ตี้นะคะ โอเค ตอนนี้เพชรเหลือแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เม็ดแล้วก็ต้องทำการเก็บสะสมเพชรต่อไป ทำให้ประชากรโพนี่ของเรามีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด ตัวแล้วนะคะ เย้ โอเค มาที่อีเวนต์ของเรากันต่อนะคะในวันนี้ ก็เหลือเวลาอีก สาม วันนะคะ วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ จนถึง หกโมงเย็นนะคะ ในการต่อสู้สำหรับเราในขั้นที่ เจ็ด ขั้นสุดท้าย ซึ่งรางวัลก็จะเป็นผู้ชมเรียบร้อยนะคะ น้องสามารถขุดเพชรได้ด้วย ก็เวลาเหลือตั้ง สาม วันนะคะ น่าจะผ่านอยู่ แล้วก็อันดับ คอมมูนิตี้ อยู่อันดับที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้ โอเคทุกคน เราก็หมดเพชรเยอะไปพอสมควรนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย